แสนแตกไหม แสนแตกครับทุกคน แสนแตกครับโอ้โห สุดยอดครับ ไปที่ถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับ เข้าไปที่หน้าถอนเงินนะครับ เราจะใส่จำนวนเงินทั้งหมด สี่พัน เหรียญนะครับเพื่อนๆครับ สี่พัน เหรียญนะครับ โอเคครับนี่นะครับก็เป็นในส่วนของเงินนะครับที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน กว่าเรทมันอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดแปด นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนเทรดกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปผ่านๆไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคในการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดสดแนวรับแนวต้านนะครับการนับเวลาการดูแท่งเทียนนะครับผมได้สอนไปพอสมควรแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาหาเงิน หนึ่งแสน บาทกันครับผมโอ้โหได้ยินคำนี้แล้วเป็นอะไรที่หลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่า inoption เนี่ยนะครับสามารถทำเงินได้นะครับวันหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นอัพหลักแสนเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของเงินในพอร์ตเราด้วยนะครับซึ่งวันนี้เงินในพอร์ตของผมนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อย เหรียญนะครับ สามพันสองร้อย เหรียญนะครับผมจะเทรดระยะสั้นและจะเน้นเป็นสกุลเงินที่เข้าเทรดง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือคริปโตนะครับวันนี้เราจะเน้นเป็นทองคำกับคริปโตนะนะครับทั้งสองสกุลเงินนี้เลยนะครับซึ่งผมมองว่าในวันนี้นะครับเราจะตั้งเป้าหาเงินกัน สามพัน เหรียญ สามพัน เหรียญก็ประมาณ สามแสน บาทอ่า หนึ่งแสน บาทขอโทษครับประมาณ หนึ่งแสน บาทเราจะหาเงิน หนึ่งแสน กันในวันนี้ครับเพื่อนๆครับโอเคเราไปดูกันครับว่าทุกเทคนิคที่ผมได้สอนไปแล้วนะครับว่าจะเป็นการดูเส้น เอส เอ็ม เอ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะเอามาใช้ได้จริงไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองเนี่ยสามารถทำให้เราได้เงินแสนวันนี้จริงๆหรือเปล่านะครับโอเค อ่ะนะครับทีนี้ก่อนเข้านะครับอย่าลืมนะครับเราขอดูอนุญาตดู time frame นิดนึงนะครับอ่าเรามาดูเทรนดูอะไร time frame กันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะวิเคราะห์นะครับในการเทรดนะครับ อ่าโอ้โหตอนนี้เทรนคริปโตนะครับก็เป็นเทรนขาลงอีกแล้วนะครับจากที่ขึ้นไปนะแล้วก็โดนทุบมาอีกแล้วนะครับ โดนเทขายมาอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นข่าวของเมื่อคืนนะครับอ่าข่าวของเมื่อคืนนะครับที่มีการเทขายกันมานะครับก็เริ่มน่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับอย่างอย่างที่บอกไปว่าเทรดคริปโตเนี่ยทุบหนักๆนะครับหรือลงหนักๆเนี่ยเราช้อนได้เต็มเลยนะครับเพราะยังไงก็ขึ้นโอกาสขึ้นสูงแน่นอนนะครับอ่ะเราไปดูใน time frame เล็กกันนิดนึงนะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับผมจะขอลองคริปโตคู่แรกก่อนวันนี้เราจะเล่นครั้งละสามร้อยเหรียญสี่ร้อยเหรียญเลยนะครับจะเล่นอย่างนี้เลยนะครับเราจะแบบไม่มานั่งแบบทีละสิบเหรียญห้าสิบเหรียญแล้วนะครับหรือทบเลยนะนะครับผมมองว่าตอนนี้เราจะเล่นแบบแนวนี้เลยนะครับขอแบบซัดใส่เต็มข้อนะครับแต่ตรงนี้ก็จะมีโซนแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับผมมองเป็นหน้า sell เป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับมองเป็นหน้า sell เป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับ เวลาหนึ่งนาทียี่สิบวิครับน่าจะเปลี่ยนแท่งเทียนนี้เป็นแท่งเขียวก่อนหรือแท่งนี้จะเป็นแท่งเขียวนะครับแท่งต่อไปเป็นแท่งแดงได้ครับอ่ะเราลุ้นแบบนี้นะครับเรามองไปที่ต่ำก่อนนะครับ โอเค อ่ะแท่งเขียวมาแล้วนะครับแต่แท่งเขียวขึ้นแรงแบบนี้เนี่ยก็ ยังน่ากลัวไหมถือว่าน่ากลัวพอสมควรนะครับอ่าแต่ก็ยังเห็นไหมครับ แท่งนี้เนี่ยเราลุ้นแท่งแดงยาวนะครับถ้าแท่งแดงแท่งนี้ยาวได้นะครับเราก็มีโอกาสทำกำไรนั่นเองนะครับ อ่าอาจจะยาวสักประมาณนี้ครับผมมองไว้สักเอ่อ สี่ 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์แล้วกัน สี่ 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 ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์หรือว่า สี่ ศูนย์ ศูนย์ก็ได้อะลงมาอีกสักร้อยจุดนะครับ ตอนนี้ลงมาแล้วนะนะครับเหลือเวลาอีกสามสิบวิครับอ่าลงมาแล้วสี่นะครับ เอ่อลงมาแล้วครับ ขอดูหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในช่วงของเอ่อ คู่นี้เนี่ยนะครับเราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับเราจัดไปที่สามร้อยเหรียญเลยกำไรอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินลงทุนของเราในแต่ละครั้งนะครับ คู่นี้ถ้าเกิดว่าอ่า sell แล้วเดี๋ยวผมจะ sell ต่ออีกคู่นึงเลยนะครับเพราะโอกาสมองว่าถ้าเกิดแท่งแดงเริ่มมีแรงขายที่มาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับแรงขายจะมาเพิ่มอีกนะครับไม่ก็ สองถึงสาม แท่งเทียนเพราะนั้นผมอาจจะเข้า sell ต่อแต่จะอัดเป็นหลอตเป็นห้าร้อยเลยนะครับ ผมจะอัดเป็นห้าร้อยเลยทันทีนะครับ อ่ะแท่งนี้เราได้กำไรแล้วนะไปต่อเลยครับ ไปต่อเลยแบบไม่เสียเวลานะครับไปต่อเลยคู่แรกเราได้กำไรแล้วนะครับสองร้อยกว่าเหรียญนะครับโอเค นะครับอ่ะลุ้นคู่ต่อไปเลยครับแท่งนี้ผมไม่ได้มองขึ้นแล้วนะครับผมมองเป็นแรงขายนะครับเช่นเดียวกันในกรณีที่แบบมีอ่าสมมุติว่ามีการถอดไส้หรือว่าสมมุติว่าขึ้นบายสูงๆแล้วถอดไส้ลงมาเนี่ยนะครับโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นต่อมีอยู่นะครับเนื่องจากที่อาจจะมีสัญญาณนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูตามโซนกรอบแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ วันนี้เราตั้งเป้าหาเงิน หนึ่งแสน บาทกันครับมา เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อ่ะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีนะนะครับหนึ่งนาที หนึ่งนาทีสิบวิครับลุ้นแท่งนี้เป็นแท่งเขียวเนี่ยได้อยู่ครับถ้าเราเข้าบายตอนนี้เนี่ยโอกาสที่แบบ แม่หนึ่งนาทีเดี๋ยวจะไม่ทันนะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบายแบบนี้ก่อนแล้วเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนแท่งใหม่แท่งเนี้ยผมกลัวว่าจะเป็นแท่งแดงลงมานะครับแต่ถ้าเราเข้าบายเลย นะครับถ้าเราเข้าบายเลยเนี่ยเวลามันไม่ได้ปุ๊บมันอาจจะขึ้นก่อนก็จริงเราได้กำไรอยู่ก็จริงแต่พอสลับแท่งเทียนใหม่แล้วเวลาเหลือสามสิบวิหรือหรือสักยี่สิบวิเนี่ยไม่ลงมาอาจจะลงแบบอย่างนี้มามันเราโอกาสเสี่ยงเยอะไงแต่ถ้าเกิดนิ่งอยู่แบบนี้เนี่ยก็โอ้โหแท่งไม้แท่งนี้มาแบบนี้นี่ไม่ดีนะครับไม่ดีเลยไม่ดีเลยจริงๆมาตอนช่วงสามสิบวินี้คือไม่โอเคนะครับ คู่นี้เราจะขาดทุนนะเพื่อนๆนะ คู่นี้เราจะน่าจะขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดขาดทุนเราจะ sell ตรงนี้นะครับ ลุ้นอีกแค่สิบวิโอ้โหแต่ยังไงเขาก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นไงนะครับเพื่อนๆครับ ยังไงเรามันก็ยังเป็นเหมือนกับเทรนขาขึ้นเอส เอ็ม เอ ก็บอกอยู่นะครับว่าเออหลังจากทุบหนักมาเมื่อคืนก็อาจจะขึ้นต่อเพราะงั้นผมอาจจะ buy ต่อก็ได้นะครับผมอาจจะ buy ต่อนะครับ คู่นี้นะโอ้โหดูดูแรงดิ sell มา โอ้โหไม่น่าจะทันนะครับผมจะ buy ต่อนะ ผมจะ buy ต่อนะครับผมจะ buy ต่อแล้วก็คูณเลยนะครับ อ่ะโอเคผม buy ต่อครับแล้วก็ผมจะคูณสองคู่นี้ไปครับ อ่ะแป๊บนึงครับ รอเวลารอเวลาหน่อยได้ไหม อ่ะ อ่าโอเคเรียบร้อยครับได้แล้วครับ รอเวลาครับ เริ่มที่จะมีในส่วนของอ่าการซื้อเข้ามาแล้วนะครับในหนึ่งนาทีครึ่งนี้เราก็ยังมองเป็นขา buy ขึ้นอยู่นะ นะครับเพราะเขามีการดีด buy สูงนะครับเห็นไหม ดีด buy สูงแบบนี้นะครับคู่นี้ลุ้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับกำไรเราอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเหรียญครับทุกคน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับกำไรอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะครับเราขาดทุนไปแล้วนะครับตอนนี้สองร้อยห้าสิบครับ เราขาดทุนไปสองร้อยห้าสิบเหรียญครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ นะ เออสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ <laughs> ถ้าได้คู่นี้มาก็โอเค เราขาดทุนอยู่นะครับสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าได้คู่นี้มาเราก็จะได้กำไรห้าร้อยนะครับ ได้กำไรห้าร้อยเหรียญนะ กำไรจะอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญนะครับเราลุ้นที่ห้าสิบห้าวิครับ ขออย่าให้มีแท่งแดงนะครับแค่นั้นพอลุ้นแท่งเขียวอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับก็มีโซนแนวต้านตรงนี้อยู่แต่ผมมองว่าโซนนี้เนี่ยอาจจะหลุดได้ง่ายๆนะครับแถวสี่หกศูนย์ศูนย์เนี่ย นะครับถ้าหลุดหกศูนย์ศูนย์ได้ขึ้นยาวครับ ถ้าหลุดหกศูนย์ศูนย์ได้ขึ้นยาวแต่ถ้าเกิดไม่หลุดมาย่อตัวแรงมาแบบนี้เหลือเวลาอีกสามสิบวิแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ ไม่น่ารักเลยอย่างที่ผมเคยสอนนะครับต่อให้เราจะวิเคราะห์เก่งขนาดไหนแต่คำนวณเวลาพลาดทุกอย่างคือจบครับ การเทรดออปชั่นนะครับเราต้องคำนวณเวลาให้เป๊ะ นะครับว่าเราจะเข้าเวลาไหนเช่นเราจะเข้าในเวลาสี่สิบนาทีสี่สิบวิขอโทษครับสี่สิบวิกราฟมีโอกาสที่จะสลับแท่งเทียนแล้วเป็นแท่งนี้หรือว่าอยู่ในแท่งนี้แล้วจะอยู่แท่งนี้ไปเลยนะครับจนกว่าจะจบวิจบจบสี่สิบวิหรือมีโอกาสที่จะขึ้นแท่งเทียนใหม่อะไรแบบนี้หรือมีโอกาสที่จะกลับตัวเราต้องวิเคราะห์เรื่องของเวลาให้ทันนะครับเราเล่นกับเวลาเพราะนั้นการที่เล่นกับเวลาต้องเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะชำนาญนิดนึงนะครับโอเคมาแล้วนะครับกำไรมาแล้วผมจะบายต่อเลยนะครับผมมองเป็นแท่งขาขึ้นต่อนะครับและผมก็จะคูณด้วยครับ คู่นี้เราใส่เต็มเลยนะครับผมไม่กลัวอยู่แล้วนะ ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับวันนี้เรามองว่ามีโอกาสหลุดแนวแนวต้านนี้แน่นอนนะครับ ถอดไส้หนึ่งถอดไส้สองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการถอดไส้นะแต่ผมมองว่าถ้าเกิดครบเวลาหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยเปลี่ยน time frame มาเออหรือเปลี่ยนแท่งเทียนใหม่แท่งเทียนใหม่เนี่ยครับโอกาสที่เขาจะกลับตัวขึ้นมีนะครับ โอเคนะแดงไม่เป็นไรมาโอ้โหดูโซนแนวต้านเขานะ เจอแนวต้านแบบนี้นะครับแล้วก็มีการย่อตัวแรงแบบนี้นี่น่ากลัวนะครับลงมาทีเดียวเนี่ยเป็นร้อยจุดนะครับ ลงมาแป๊บเดียวเป็นร้อยจุดเลยนะครับอืม อ่ะ เรายังลุ้นได้อยู่นะครับไม่ต้อง ซีเรียสนะครับถ้าเราเกิดเราพลาดคู่นี้เราก็จะเบิ้ลเหมือนเดิมครับแล้วก็ด้วยการที่เข้าห้าร้อยเห็นไหมครับโอกาสกลับตัวยังมีนะ หนึ่งนาทีนะครับย่อแบบนี้เรายังไม่ต้องน่ากลัวนะครับถ้าเหลือเวลาหนึ่งนาทีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเหลือเวลาอีกสามสิบวิย่อแบบนี้คุณยังไงก็โอกาสพลาดกำไรอยู่แล้วครับ ยังไงโอกาสพลาดกำไรก็สูงครับเออโอ้โหเขาไซด์เวย์ตรงนี้จริงๆนะครับขึ้นสูงปุ๊บลงลงต่ำปั๊บเด้งขึ้นนะครับ เราเราได้เทคนิคแล้วนะทีนี้เราก็ได้โซนตรงนี้แหละ นะครับแต่เราอาจจะรอเวลาเข้านิดนึงก็ดีนะครับโอ้โหมาแดงสองแท่งแบบนี้คู่นี้เราน่าจะ น่าจะพลาดนะครับคู่นี้เราน่าจะไม่ได้เงินนะแต่ผมแอบลุ้นอยู่นะครับว่าสามสิบวินี้จะเด้งขึ้นไป อ่ะ สามสิบวิครับ ลุ้นหน่อยสามสิบวิ ขึ้นได้ไหม ยี่สิบวิแล้วขึ้นได้เปล่าโอ้โหนิ่งเลย นิ่งเลยนะครับกราฟนิ่งเลยทีเดียว กราฟนิ่งเลยทีเดียว อ่า สิบสามวิ กราฟนิ่งโอ้โหลงอีกโอ้โหแม่เจ้า โอ้โห เอาอะไรกันนะขนาดนี้โอ้โห ผมก็จะบายต่อเลยนะครับ ถือว่าไม่เป็นไรเราเราพลาดคู่นี้ไม่เป็นไรนะครับ เราบายต่อเลยนะครับแล้วเราก็จะกดคูณเหมือนเดิมนะ อ่ะ นะครับโอเค ผมจะเล่นอย่างนี้นะครับ ครั้งละพันเหรียญเลยเราไม่สนนะ เออเราไม่สนนะครับ อ่าหนึ่งพันเหรียญนะครับ หนึ่งพันเหรียญคู่นี้เราเน้น รอดีอย่างเดียวครับลงมาต่ำขนาดนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็รอครับ อ่ะนะครับสัญญาณมาแล้วเห็นไหมครับโอ้โหสัญญาณกลางกลับตัวแบบนี้นะครับไปเลยครับไปเลยนะครับเมื่อกี้เราได้กำไรไปเท่าไหร่ครับแปดร้อยแล้วก็ขาดทุนไปมันอย่าไปซีเรียสนะครับเราเน้นสั้นแบบนี้เราเราต้องเราต้องใจเย็นแล้วก็วิเคราะห์ให้ถูกนะครับเราอาจจะมีขาดทุนบ้างแต่ว่าอย่าลืมว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเหมือนที่ผมสอนนะนี่ครับโอ้โหจะหลุดต้านเลยหลุดต้านไหม ยังไงเราคู่นี้เราได้กำไรอยู่แล้วครับคู่นี้เราวินอยู่แล้วนะโอ้โห หลุดเห็นไหมครับโอ้โหเรื่องของ การคำนวณนี่มันแต่ถอดไส้ต่อให้ถอดมาเลยผมก็จะ sell นะครับแถวนี้นะแต่การหลุดแบบนี้แล้วนะครับเราจะไม่เล่น sell แล้วนะครับผมจะไม่เล่น sell แล้วนะครับเพื่อนๆครับ ผมอาจจะรอให้เขาย่อตัวแล้วก็เดี๋ยวผมกด buy นะครับเพราะงั้นเราจะรอแค่เขาย่อตัวแล้ว buy นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะย่อขึ้นไปปั๊บแล้วย่อตอนไหนหรือบางทีเขาจะขึ้นไปเลยเพราะนั้น เทคนิคที่จะปลอดภัยที่สุดคือถ้าเมื่อเห็นเทรนแล้วเทรนขาขึ้นเราเล่นแต่ขา buy นะครับเทรนขาลงเล่นแต่ขา sell เพราะนั้นเขาขึ้นแบบนี้แล้วนะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับตัวไหมมีแต่ถ้าเกิดว่าเขาพุ่งไปอีกเนี่ย อ่ะไปนะครับ ถอดไส้คู่แล้วนะถอดไส้คู่นะครับผมอัดเหมือนกันเลยผมอัดเหมือนกันเลยนะครับผมคิดว่าเวลาน่าจะได้อยู่นะครับเขาอาจจะย่อนิ่งอยู่ตรงนี้ก่อนหรือย่อตัวนะครับเหลือจะมีดีดขึ้นไปแท่งนี้สักนิดนึงนะครับแท่งต่อไปเนี่ยกลับลงมาให้เราได้อยู่ครับได้ไหมเริ่มมีแท่งนี้มันจริงด้วย ลุ้นที่หนึ่งนาทีครับ อ่าโอ้โหแต่มีการขึ้นแบบนี้ก็ถือว่า อ่ะได้อยู่นะครับอ่ะถอดไส้แล้วนะครับรอลุ้นครับ มาแล้วนะครับโอ้โหหนึ่งนาทีมาแล้วย่อมาแล้ว นะครับ มาแล้วนะครับ รอลุ้นครับว่า ไม้นี้นะครับจะกำไรให้เราติดต่อกันไหมนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะย่อตัวก่อนแล้วครับมีการดีดขึ้นสูงๆแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างหนึ่งโดยการที่ถ้าเกิดยิ่งขึ้นสูงๆไปก็จะมีราคาสวิงนะครับอืม มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหสัญญาณ sell เห็นไหม นี่คือความแบบสุดยอดของ Bitcoin นะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย คลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราได้หนึ่งแสนจริงนะครับผมจะแบบโอ้โหเป็นเป็นอะไรที่แบบเป็นสถิติเลยนะเพราะปกติเนี่ยผมก็ค่อยเทรดครับเป็นเดือนนะกว่าจะปั้นได้หมื่นเหรียญนี่เป็นเดือนนะครับทุกคน โหอยาก buy แล้วว่ารีบปิดได้ไหมอ่ะโอ้โหลงอย่างนี้อยาก buy จังเลยอ่ะโอ้โหไม่ทัน อยาก buy อ่ะดูดิโอ้โหเห็นไหมดูย่อแรงไหมครับ ย่อแรงสิบห้าวิครับสิบห้าวิปิดกำไรแน่นอนอยู่แล้วครับคู่นี้ชัวชัว win win ครับ ชัวชัว win win อยู่แล้วนะแต่คู่นี้เราจะลุ้นให้เขาขึ้นแท่งเทียนใหม่นะครับแล้วก็จะรอดูว่าเขายังจะแดงอยู่ไหมถ้าเกิดแดงอยู่ผมจะ buy เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเขียวไปแบบนี้ขึ้นเขียวไปก่อนก็อาจไม่แน่นะครับโอเคกำไรแล้วเรียบร้อยนะครับ แดงไหม แดงไหมจะ buy แดงไหมครับ อ่าแดงอยู่นะอ่าไปให้สุดไปให้สุดจะเปิด buy เร็ว ลงไปอีก ลงไปไหม โอ้โหอ่ะลงไปไหมแรงยังมีไหม แรงยังมีไหม เราจะเปิดตอนเขียวนะนะครับเปิดตอนเขียวนะครับ อ่ะเปิดเขียวเลย คูณด้วยนะครับเหมือนเดิม อ่ะไปครับไปให้สุดครับ ย่อขึ้นอ่าดีดขึ้นย่อลงดีดขึ้นย่อลงแบบนี้ชอบเลย มาแล้วนะครับโอ้โหมาแล้วนะครับหนึ่งนาทียี่สิบวิครับเพื่อนๆครับ เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเอ่อใครที่ดูคลิปผมและชอบนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ทั้งในกลุ่มนะครับที่เข้ามาขอบคุณแล้วก็มาแชร์กันนะครับทั้งพี่ๆที่ติดตามใน YouTube นะครับก็ต้องขอบคุณจากทุกๆการ support ที่มากด Subscribe นะครับมากดแชร์มาดูคลิปผมนะครับถ้าคลิปผมมันเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆทุกท่านก็ต้อง อันนี้ดีใจจริงๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับอีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของเทคนิคนะครับใครอยากให้ผมสอนก็เจอในกลุ่มนะครับก็จะมีการพาเทรดพาอะไรอย่างนี้อยู่นะครับใครอยากจะเทรดเองไม่เป็นนะครับดูเวลาไม่เก่งนะครับคำนวณเองไม่เป็นก็เข้ามาพูดคุยกันครับในกลุ่มครับแค่นั้นเองนะ มาแล้วนะครับเห็นไหมเมื่อกี้ขึ้นเขียวปั๊บผมใส่เลยแต่นั้นเมื่อกี้เราช้าอยู่นะเราอาจจะพลาดนะครับ เราอาจจะพลาดอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเขาแดงไปยาวๆเนี่ยผมก็จะเปิดเหมือนกันนะนะครับแดงไปจนกว่าจะสุดเนี่ยแล้วก็ถอดไส้ปุ๊บผมก็จะเข้าเลยนะครับเทคนิคการดูแท่งเทียนนะครับก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ตั้งเป้า หนึ่งแสนนะครับจะถึงหรือเปล่าเนี่ยนะครับรอลุ้นครับอีกสิบห้าวิครับ สิบห้าวินะครับ สิบห้าวิ ปิดครับน่าจะปิดสวยๆนะ น่าจะปิดสวยๆนะครับแปดวิครับ ปิดสวยๆไหมโอ้ยสวยแน่นอนครับ สวยแน่นอน ขึ้นไปครับลูกพ่อ ขึ้นไปแท่งแดงมาโอ้โหดีดปั๊บสลับแท่งแดงเลยครับทุกคน กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับกำไรเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โห ห้าพันเหรียญแล้วนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะย่อแบบนี้ถ้าขึ้นเขียวแท่งต่อไป อ่ะ ดีดไปผมว่าบายยังขึ้นได้ต่อนะไปเลยแต่คู่นี้เราอาจจะ อ่ะผมคูณต่อเลยนะครับ ไปแน่นอน ไปแน่นอน ไม่ได้นะครับจังหวะกระชากแบบนี้อ่ะรอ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  ไม่เป็นไรคู่เดียวก็ได้นะครับแต่เวลายังทันนะจริงๆแล้วอ่ะมันมันมันสามารถเข้าคูณได้นะ แต่คู่นี้เราไม่ต้องคูณแล้วกันไหม อยากใส่มากเลยอ่ะแต่กราฟกระชากพอดีไม่ทันนะครับทุกคน ไม่สามารถกดคูณได้เนื่องจากกราฟกระชากพอดีครับ <laughs> เป็นอะไรที่แบบโอ้เสียดายเสียดายเลยอ่ะ คู่นี้จริงๆมันควรจะได้อีกสักประมาณเจ็ดร้อยเหรียญนะครับโอ้โห มันควรจะได้อีกเจ็ดร้อยเหรียญนะครับแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอ่ะเหลือเวลาอีกสามสิบอ่ะห้าสิบวินะครับ แม่งจริงถ้ากดคูณได้เมื่อกี้นะ ดีมากเลย ใครคิดว่าเออจะกดมีเข้าคู่นี้อยู่แล้วแล้วกด sell ต่อได้ไหมไม่ได้นะ <laughs> นะครับโอเคไหม <laughs> ได้นะครับกดทั้งกดเล่นทั้งต่ำและสูงในเวลาเดียวกันได้นะครับขึ้นอยู่กับเวลานะครับเห็นไหม เวลาตรงนี้แต่ขึ้นถ้าพี่แบบ พลาดตรงนี้นะครับแล้วมันยอดคืออย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรากด buy ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วอยู่มันอยู่ในระหว่างกลางตรงนี้เราก็ได้กำไรทั้งคู่แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปหรือลงมาเนี่ยนะครับมันก็คือเราไม่ได้อะไรอ่ะคิดอย่างนี้แถมเราขาดทุนด้วยเพราะว่าทุนเราเนี่ยออกไปเท่านี้แต่กำไรที่ได้มามันได้มาไม่คุ้มพี่นึกภาพไหม แต่เวลาตอนกำไรที่มันได้มาไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดเราคิดว่ากราฟมันอยู่ตรงกลางมันสมมติเรา sell ตรงนี้แล้วมันเราอ่ะเราเรากด buy ตรงนี้นะ buy ตรงนี้แล้วก็ไปกด sell ตรงนี้แล้วมันจะมาอยู่ตรงกลางอันนี้เราได้ทั้งทั้งขึ้นทั้งล่องเลยคือได้ทั้งคู่ง่ายๆนะครับได้ทั้งคู่เลยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบไม่เป็นอย่างนี้ก็พลาดนะครับสี่วินะครับ คู่นี้นะครับผมกดให้ดูนะนี่ตัวอย่างกดให้ดูนะครับได้กำไรครับปิดจบครับ สวยงามครับ สวยงาม ห้าพันแปดแล้วครับทุกคน ห้าพันแปดแล้วห้าพันแปดแล้วนะครับ ไปต่อครับลูกไปต่อไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับแต่ผมจะไม่คูณนะครับคู่นี้แอบเสียวเพราะว่ามีราคา ผมอาจจะเข้า sell ตรงนี้อยู่นะครับ อยากเข้า sell เดี๋ยวร้อยเขาขึ้นสูงๆก่อน แล้วเขาดีดไปสูงๆก่อนนะครับ คู่นี้บอกเลยว่าไม่มั่นใจมากครับเพราะว่าเริ่มติดราคาโซนแนวต้านตรงนี้ใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาหลุดไม่หลุดแล้วก็มีแท่งแดงมาผมจะ sell เลยนะ ไม่ทัน โอเคทัน <laughs> ทันนะ อ่าฝั่ง sell ได้เงินนะฝั่ง buy ไม่ได้นะครับเห็นไหมดูสิ เห็นไหมครับเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะห้ามนะครับห้ามนะ เออห้ามนะครับ เราถือว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงทุนไปพันหนึ่งใช่ไหมพันหนึ่งใช่ไหมครับแต่ได้กลับมาดูดิ เออก็ไม่คุ้มมันไม่คุ้มเสียอยู่แล้วครับ ไม่คุ้มเสียนะครับเงินเราลงไปพันหนึ่งนะครับเว้นแต่ว่ามันจะอยู่ตรงกลางเหมือนที่ผมบอกให้ดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เว้นแต่ว่ามันจะอยู่ตรงกลางนะครับแต่มันไม่มีทางที่จะแบบขึ้นมาอยู่ตรงกลางได้นะครับก็ยากอยู่ ลงยับเลยนะครับ ผมอยาก sell มากเลยเมื่อกี้นะแต่แบบเฮ้ยสองใจไปกด buy นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับลงแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยช้อน buy อีกรอบนึงนะครับดูเราโหดูผมเล่นดิ ห้าร้อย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 โอ้โห ครั้งละหมื่นห้านะทุกคน บอกเลยว่าถ้าพอร์ตคุณไม่ใหญ่จริงๆนะครับอย่าเล่นแบบนี้นะครับอย่าเล่นแบบนี้นะ อย่าเล่นอย่างนี้เด็ดขาดนะครับ อ่ะแต่หาเงินวันละแสนนะครับผมมองว่าเป็นไปได้ยากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับ โอเคลุ้นคู่นี้ครับเราได้กำไรแหละแต่ว่าได้มาแค่เท่าไหร่เองอะโอ้โหสามร้อยแปดสิบห้าเหรียญ แต่ขาดทุนไปสองร้อยห้าเออโอ้โหไม่คุ้มเลยจริงๆไม่น่าจะกดคูณให้อันนี้กดให้ดูเป็นตัวอย่างไงครับว่าเราขาดทุนอะกำไรมันเหลือเท่านี้นะ เอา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 กลับไปว่าเราจะไม่ได้กำไรเลย เออลงมาสิโอ้โห อะไรขนาดนั้นเออลงมาก่อนลงมาก่อนค่อยขึ้นโอเค อ่านะครับโอเคถือว่ายังดีที่ได้กำไรอยู่นะครับ โอเคโอเคนะครับไม่เป็นไรครับขาดทุนคู่เดียวครับ ห้าพันเรา รอครับตอนนี้เราจะเป็นโซนแนวต้านแล้วนะครับผมก็จะ อาจจะเล่น sell แล้วนะครับเพราะว่าการที่เขาจะจะขึ้นไปมากกว่านี้อาจจะยากหน่อยแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีการดิดตัวขึ้นสูงใช่ไหมครับ ถอดไส้หนึ่งแบบนี้นะครับก็โอกาสที่จะขึ้นต่อมียื้อแบบนี้นะครับก็ผมเข้า buy ก่อนเลยนะครับเข้า buy ก่อนเลยนะครับสามสิบวิ นะครับคู่นี้น่าจะปิดกำไรให้เราทันอยู่นะครับที่สามสิบวินะผมคิดว่าน่าจะทันนะครับ น่าจะทันนะอันนี้แค่น่าจะนะครับน่าจะทันนะครับ น่าจะทันนะครับอ่ะขึ้นมาขึ้นมา บวกมาแล้วบวกมาแล้วสิบเก้าวิครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวอย่าลงต่ำกว่าหกสองศูนย์อ่ะขึ้นไปสวยสวยขึ้นไปอย่างนั้นแหละ ขึ้นไปแบบนั้นแหละสวยนะครับสวยงามครับ สวยงามสวยงามแล้วผมจะ sell ต่อเลย ผมจะ sell ต่อเลยโอ้โหขึ้นไปเลยครับสวยงามสวยงามขึ้นไปอีก อ่ะ sell ต่ออัด lot ครับ sell ต่ออัดหลอด ได้ไหม เออได้ได้ไหม ไม่ได้นะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อ่ะรอปิดกำไรคู่นี้นะครับแล้ว โอกาสที่จะขึ้นเยอะมากเลยนะคูณทันไหมไม่ทันอีกแล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งเวลาไม่ได้บวกกับกราฟกระชากพอดีนะครับต้องกดเข้าแล้วกดคูณให้เร็วนะครับกดเข้าปุ๊บกดคูณเลยแบบนี้นะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็รอปิดกำไรที่คู่นี้ก่อนรอดูก่อนครับเพราะโอกาสที่เขาจะขึ้นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหเริ่มกลับขึ้นบายแบบนี้น่ากลัวนะครับ เริ่มกลับขึ้นบายแบบนี้น่ากลัวนะครับ อย่าขึ้นเขียวเด็ดขาด ห้าสิบวิอ่ะ ห้าสิบวิ เขียวได้สามสิบวิเหลือสามเหลือสิบวิยี่สิบวิสุดท้ายขอแดง เราจะต้องลุ้นแดงตอนยี่สิบวิสุดท้ายนะครับไม่งั้น คุณจะยังไงก็ขาดทุนแน่นอน ยังไงก็ขาดทุนแน่นอนนะครับโอ้โหคู่นี้ผมว่าน่าจะ โซนแนวต้านแล้วผ่านอย่างนี้ได้ขึ้นต่อแน่นอนครับ ขึ้นต่อแน่นอนนะครับโอ้โหไปหกเจ็ดแล้วครับเพื่อนๆครับ ไปหกเจ็ดแล้วนะครับเออสามสิบวิมาลงมา ลงมาก่อนเออลงมาเอออย่างนั้นดิ ยี่สิบวิครับ โอ้โห วันนี้มันเป็นวันอะไรของเราครับเนี่ยจะ หกพัน เหรียญแล้วครับเพื่อนๆอีกนิดเดียวสิบหกวิอย่าเพิ่งขึ้น สิบวิยื้อไว้ก่อน สิบวิยื้อไว้ ยื้อไว้ครับยื้อไว้เราจะเปิดใบเราจะเปิดใบนะครับ ยื้อไว้ครับเจ็ดวิครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคกำไรครับ เขียวไหมเขียวต่อไหมอ่ะผมอัดต่อแล้วก็ผมเบิ้ลหลอดเลยนะครับ อ่ะโอเคไปลุยคู่สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายรอลุ้นครับคู่นี้จะปิดกำไรให้เราได้ไหม เราจะได้เงิน หนึ่งแสน บาทวันนี้ไหมครับ โหนี่คือเทคนิคเลยนะแล้วเล่น Bitcoin นะครับปกติอัตราเปอร์เซ็นต์ของ Bitcoin เยอะกว่านี้นะ วันนี้เหลือเจ็ดสิบเจ็ดนะครับปกติแปดสิบสามอ่ะแท่งนี้แท่งแดงไม่เป็นไรนะครับแต่ก็แอบเสียวในโซนแนวต้านนะครับถ้าแท่งนี้เป็นแท่งแดงแล้วมันแดงยาวนี่อันนี้ผม แทบจะ มีโอกาสที่จะกลับตัวสูงแล้วเนื่องจากถอดไส้แล้วนะครับ ถอดไส้แบบนี้นะครับถอดไส้แล้วหนึ่งเส้นอย่างนี้นะครับหนึ่งแท่งแบบนี้โอกาสที่เขาจะกลับตัวเลยก็น่าจะมีนะครับแต่ด้วยเทรนขาขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าย่อตัวแบบนี้ต่อแสดงว่าแรง buy เมื่อกี้ที่ขึ้นไปเนี่ยอาจจะทำให้แท่งเทียนต่อไปเนี่ยมีแรง buy เข้ามาหนุนเพิ่มทำให้อาจจะปรับให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยขึ้นไปอีกนิดนึงได้ครับผมมองว่าแถวๆนี้แถวๆหกสี่ศูนย์ หกห้าศูนย์ประมาณนี้นะครับแท่งเทียนใหม่เกิดขึ้นและมารอลุ้นแท่งนี้กันนะครับ รอลุ้นที่แท่งนี้กันนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วโอเคขึ้นไป ยาวครับ ยาว กลับขึ้นไปที่ถอดไส้ครับ เราจะลุ้นให้เขากลับขึ้นไปที่ราคาถอดไส้ตรงนี้นะหรือไม่ก็ห้าสิบก็ได้ครับ ห้าสิบ หกสิบทันนี้โอ้โหแดงแบบนี้พลาดแล้วครับ แดงแบบนี้ นะครับแดงแบบนี้เราน่าจะพลาดคู่นี้นะครับ ถ้าแดงแบบนี้เออเขียวไปก่อนครับเขียวไปขึ้นไปครับยี่สิบวิสุดท้ายขึ้นไปครับ ขอให้เขียวอย่างเดียวขอลุ้นแท่งเขียวอย่างเดียวนะครับ ลุ้นแท่งเขียวในยี่สิบวิสุดท้ายครับ ขึ้นไปได้ไหม แรงมีไหมอ่ะเขียวมาแล้ว เขียวมาแล้วครับสิบวิครับเอ้ยสิบวิครับเราจะได้เงินหนึ่งแสนแล้วทุกคน เราจะได้เงินหนึ่งแสนแล้วทุกคนหนึ่งแสนบาทนับเวลาเก้าวิเจ็ด หนึ่งแสนแตกแสนแตก แสนแตกไหม แสนแตกไหม แสนแตกไหมเจ็ด แสนแตกครับทุกคน แสนแตกครับโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับทุกคนโอ้โห วันนี้นะครับบิตคอยน์นะครับเราบวกกำไรทั้งหมดขออนุญาตคิดนะครับ ทุนเราเหลือที่ สามพันแปดร้อย นะครับ เรามีทุนอยู่ สามพันแปดร้อย นะครับลบ เจ็ด เอ้ยผมมีทุนอยู่ สามพันสองร้อย ขอโทษครับ สามพันสองร้อย นะครับลบเจ็ด สอง กำไร สี่พัน เหรียญครับเพื่อนๆครับคูณ สี่พัน เหรียญนะครับคูณ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับทุกคนโอ้ยปิดจบสวยๆครับโอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับใครที่เห็นทุนผมอยู่ก็จะรู้นะว่าผมแบบเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เติมเพิ่มหรืออย่างใดนะครับดูรายการได้นะครับดูรายการได้นะนะครับมีรายการธุรกรรมบอกอยู่นะครับ เราเล่นเห็นไหมมีรายการธุรกรรมบอกอยู่นะครับมีบอกอยู่หมดเลยเห็นไหม นะครับมีรายการธุรกรรมบอกอยู่นะมีถอนเท่าไหร่นะครับฝากเท่าไหร่เห็นไหมนะครับมีแค่นี้เลยเห็นไหมครับให้เราเห็นเลยนะครับฝากก็ไปเทรดเท่านี้เท่านี้เท่านี้โอเคครับหลังจากที่เรากำไรแล้วนะครับผมผมขออนุญาตถอนเงินเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะครับว่าโอเคเราเทรดแล้วเราทำกำไรเราถอนได้จริงๆหรือเปล่านะครับโอเคไปเลยนะครับไปที่ถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับ เข้าไปที่หน้าถอนเงินนะครับ เราจะใส่จำนวนเงินทั้งหมด สี่พัน เหรียญนะครับเพื่อนๆครับ สี่พัน เหรียญนะครับ จะ ธนาคารตรงนี้นะครับก็เป็นผ่านโอนนะครับผ่านธนาคารของเรานะครับกสิกรนะครับกดส่งครับ กดส่งนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ กดนำส่งเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราแจ้งกับทาง support นะครับของเรานะแจ้งของทาง support ของเรานะครับบอกว่าถอน ถอนเงินครับ อ่า อ่ะแค่นี้นะครับเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็รอ support เขาอ่าแจ้งมานะครับทำรายการเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราแจ้งคุยกับเขาได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะเมื่อเราทำรายการเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอเงินเข้าแค่นั้นเองครับ โอเคนะ อ่ะแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเงินเข้าจริงๆหรือเปล่านะครับในหน้า KBank ของเราเหมือนเดิมนะครับอ่ะ นะครับ โอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ โอเคครับนี่นะครับก็เป็นในส่วนของเงินนะครับที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน กว่าเรทมันอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดแปด นะครับอ่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะครับก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับแล้วสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อ่าเงินก็ถอนเร็วนะครับ นะครับอย่างชัดเจนนะครับ สุดยอดครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่และชอบนะครับอยากให้ผมทำแบบนี้อีกนะครับอ่าก็เม้นครับเออหรือใครอยากจะได้แบบหรือใครนะครับที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรออกมาสอนเพิ่มเติมนะครับหรือเทรดทองคำให้ดูหรือเทรดสกุลเงินให้ดูบ้างนะครับมันจะเหมือนบิตคอยน์ไหมนะครับก็หรือว่าคู่สกุลเงินคู่อื่นหรือไม่ก็คู่เหรียญคู่อื่นเป็นเหรียญ Ethereum เหรียญอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเม้นมาได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับใครที่อยากจะมาเทรดด้วยกันก็มาจอยกันในกลุ่มผมได้นะครับผมก็ไม่ได้คิดเงินค่าเข้ากลุ่มนะครับคุณมาเทรดด้วยกันก็ถือว่าเราได้สังคมใหม่ๆนะครับได้พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เตรียมกดเงินถอนเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ